บางคนเขาเจ้ามาตกปลา ตกปลาหลังบ้านแม่เอมม่า สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าอีกแล้วเด้อ มื้อนี้พู้นสิพาลงไปทะเลพู้นแหละพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เห็นบ่ เขาเจ้าตกปลาจนบ่ว่าง เฮาก็ไปทางพี้บัดนี้ ทางพี้ให้เบิ่ง อันนี้ที่กะที่เพื่อนบ้านนะพี่น้อง แต่กะเขาเจ้าก็ให้มาได้อยู่เนี่ย สิไปทางนี้แหละ ทางเก่าที่เคยไปนั่นล่ะ บ่มีผู้ใดมาเลยทางนี้ โอ้ ย่างให้มันเป็นฮอยบ่งามแล้วเนาะ บัดนี้หิมะนี่ <laughs> ย่างเป็นฮอยล่ะ มื้อวาน มื้อก่อน พ่อเอมม่ากับเอมม่ามา เห็นกวางอันสามตัว ว่าซั่นเอมม่าว่า สามตัวครอบครัว พ่อแม่ลูกเนี่ย หั้นเด้ พี่น้อง ได้เจ้าเห็นฮอยกวางบ่ เด้ มันจะลงมากินน้ำนี่ทุกปีเลย เห็นบ่ ทุกเทื่อเลยที่มันมา มันสิกินหญ้าข้างบน แล้วมันได้ฮอยกวาง ถ้ารอยกวางจะสังเกตง่าย มันเหมือนมันใส่ส้นหยองอะ <laughs> คล้ายๆ ย่างค่ะ ยิงบาทาพี่น้อง เขาเจ้าตกปลา มันใส่บ่ได้วะ มันเปลี่ยนหม่องไปเรื่อย ขอซดกาแฟร้อนๆ ก่อนนะคะ อัน สิมาเว้าเรื่องอันนั้นเด้อพี่น้องมื้อนี้ เรื่องอัน ว่าอัน มีคุณสาฝรั่งส่งเงินให้แม่อยู่เมืองไทยใช้บ่ จั่งซี้แหมพี่น้อง ก็สิมาเว้า แต่ว่าก่อนสิเว้าก็รอแม่เอมม่าจะรอให้เจ้าเบิ่งคลิปโดนๆ เพราะว่าแม่เอมม่าก็สิได้ชั่วโมงเพิ่มเนาะ ชั่วโมงพวกยอดวิวพวกหยังเพิ่มนะแหม <laughs> บ่ดอกจ้า ก็สิเว้าอยู่นี่ล่ะ อดเอา <laughs> โอ้ย เรือมาพอดีพี่น้อง เรือ นี่แหละ นี่แหละ แม่เอมม่าเคยอยากเฮ็ดคลิปนี่ เพราะว่าเคยมาถ่ายแต่รูปวิดีโอลงเฟซเนาะปีกายนี่ เพราะว่ามันเป็นเรือที่โรงงานคุณสาน่ะ เพิ่นเฮ็ดงานแล้วเขาเจ้าจะมาเอา มาบรรทุกเอาสินค้าอยู่หม่องโรงงานที่คุณสาเฮ็ดนะจ๊ะ ใส่เนาะมึงเด้อ เนี่ยๆๆ มันบ่เห็นเนาะ มันบังอยู่เนี่ย เนี่ยโรงงานคุณสาน่ะ เคยเลยเว้า ปีกายมาทุกปีแม่เอมม่ามาถ่าย แต่ว่าปีนี้มาเฮ็ดคลิปอยู่นี่สองสามเทื่อบ่พ้อจักเทื่อ ยังเว้ากับอันพ่อเอมม่าอยู่ว่า เอ้า สันมาเฮ็ดคลิปหม่องนี้ยามใดสันคือบ่เห็นเรือใหญ่อันคันขนสีลำคัน ลำขนสินค้าสีแดงๆกับสีขาวน่ะแน่ฉันอยากให้มันถ่ายมันวิวงามว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้าเธอไปบ่ถึกยามว่าโหจักแล้วจะไปยามใดก็เห็นยามนั้นว่าซั่นบ่ได้เบิ่งเวลาเด้ล่ะว่ามาแล้วพี่น้องว่ามาแล้วแม่เอมม่าว่าอยู่มันคือดังอือสิเว้าก่อนที่มันสิอันนี้หั้นน่ะ ก่อนมันสิมาอยู่นี่หรือว่าสิเจาะถ่ายรูปซะก่อนว่ะถ่ายรูปเพิ่นเด้อหั้นน่ะ มาแล้วมาแล้วพี่น้องพู้นน่ะบ่ทันได้เว้าดอก เรื่องแม่จักหน่อยซะก่อนหั้นน่ะเรื่องว่าส่งเงินให้แม่ใช้บ่นั่นรอให้เจ้าเบิ่งวิวเบิ่งยอดให้ได้ยอดวิวเพิ่มก่อนนะพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวมาใกล้ๆสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนี่ย ไปแล้วพี่น้องเรือไปแล้ว อย่าไปสนใจกับเรือเด้อ <laughs> มาสนใจกับแม่เอมม่าคนงามพี่ คันให้เดาเนี่ยถ้าเจ้าสิเดาว่าจั่งใดเอ้าเดาว่าแม่เอมม่านี่ส่งเงินให้อั่นคุณยายทองมาใช้บ่กับแม่ของแม่เอมม่านั่นล่ะ แม่เอมม่าคิดว่าถ้าเจ้านี่ต้องเดาถูก เดาว่าแม่เอมม่านี่ส่งเงินให้คุณยายทองมาใช้แน่นอน เพราะว่าเบิ่งหน้าตาเบิ่งท่าทางเบิ่งราศีเบิ่งทุกอย่างเนาะแม่เอมม่าน่ะเป็นตาใจดีฮักแม่บ่ลืมบุญคุณ พ่อแม่อยู่แล้วแม่นบ่ แม่เอมม่าก็ต้องส่งให้แม่ใช้อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะพี่น้องส่งหลายส่งน้อย ก็ต้องได้ส่งอยู่แล้วให้แม่ให้พ่อพ่อบ่ได้ให้แล้วดิสมอลเล่แล้วเขาเจ้าก็เดาออกแล้วคันเป็น FC แม่เอมม่าอีหลีเนาะก็ไปฟังคลิปก่อนแล้วเนาะว่าแม่เอมม่าให้แม่เนาะเขาเจ้าก็เดาถูกเลยเนาะแล้วก็เบิ่งหน้าตาแม่เอมม่านำแล้วว่าราศีเมียฝรั่งจับไปแต่มีเงินต้องส่งให้แม่แน่นอนก็สิว่าเนาะแล้วจ้ะก็ส่งให้แม่อีหลีอยู่บัดนี้สิมาว่าส่งให้นี่เดือนเท่าใดเดือนละทำไม เดี๋ยวขออวยขากล้องหน่อยนึงนะเพราะว่าจะให้เบิ่งวิวเรือไป เรื่อยๆนะจ๊ะเดี๋ยวนะจ๊ะ อวยน้อยนึงจ้าเออนี่ละ มันจะลงน้ำทะเลเด้อขากล้องเอ้ยซื้อมาแพงคือหยังเด้เนี่ย1,000 กว่าบาทพุ่น <laughs> นั่นละบัดนี้ก็คือส่งให้แม่ใช้อยู่ถามว่าส่งเดือนเท่าไหร่แม่เอม่านี่ส่ง ก็สิบอกว่าเป็นเดือนบ่ได้เด้อจ้ะแต่ก่อนน่ะแม่เอม่าน่ะ จำบ่ผิดนะว่าให้เพิ่นเป็นเดือนบ่ว่าเออให้เพิ่นเป็นเดือนโอ้ยคลื่นทะเลแห้งๆพี่น้องพอเรือใหญ่ข้ามไปละนั่นละ ส่งให้เพิ่นเป็นเดือน แต่ว่าเดือนเท่าไหร่จำบ่ได้บัดนี้แม่เอม่าก็เลยว่าจังซี่ คือเคยเว้านั่นแหละว่าคันส่งเทื่อละเดือนเนี่ยค่าส่งมันก็แพงเนาะเฮาส่ง100โคน1,000โคน2,000โคนก็ค่าส่งก็ซ้ำเก่าแล้วแม่เอม่าก็เลยว่าเออบ่ส่งเป็นเดือนเลยเด้อบอกแม่บอกเอ้ยคนใหญ่นำว่าเออสิส่งให้เราน่ะปีหนึ่งพี่น้องปีหนึ่งนี่สิส่งให้3เทื่อเป็นหยังจัง3เทื่อมันบ่ก็คือปีใหม่ปีใหม่ไทยบ้านเฮาเออปีใหม่ของทั่วโลกเลยแล้วก็ปีใหม่ไทยก็คือสงกรานต์มันว่าแม่เอม่าส่งให้ก็คือ2เทื่อแล้วแล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือวันแม่มันบอกเลยพี่น้องวันสำคัญคือวันแม่3เทื่อปีหนึ่งแม่เอม่าส่งให้วันนี้ถามว่าที่ส่งว่าเดือนเท่าใดมันเป็นรวมแล้วมัน 3,000 กว่าบ่ว่าเดือนหนึ่งนะคะรวมเป็นเดือนแต่ว่า ปีใหม่นี่แม่เอมม่าจะให้10,000 บาทแล้วก็บ่แม่นโคนเด้อโคนสิเอาใส่ให้เนาะ <laughs> 10,000 บาท แล้วก็เมษา ก็ให้10,000 บาท แล้วก็วันแม่ก็ให้10,000แต่ว่าลางเทื่อมีอีหยังพิเศษบ่อีหยังเสร็จก็ส่งให้เราเพิ่มน้อยนึงแต่ว่าก็สิบ่ค่อยได้เพิ่ม ก็แต่ว่าแม่มาก็บ่ได้เพิ่มให้ดูปานใดดอกจ้ะ เพิ่มพิเศษหลังจาก3 เดือนนี่เพราะหยัง เพราะว่าพี่สาวอยู่คนไทยที่แม่เอมม่าบอกแล้วเพิ่นก็พอมีอยู่มีกินอยู่จักหน่อยแม่นบ่พี่น้อง เพิ่นพี่สาวคนใหญ่ก็ให้แม่นั่นให้คุณยายทองมาเดือนละ2,000พี่สาวคนที่สองก็ให้เดือนละ2,000บัดนี้หันก็มาตีใส่ง่ายว่าแม่เอมม่าให้เดือนละ3,000กว่าเนาะให้แม่นั่นแต่ว่าก็ตีลองเบิ่ง3,000ลองเบิ่งบ่สำหรับของแม่เอมม่าเด้3,000ของพี่สาวคนใหญ่ก็2พี่สาวคนที่สองก็2 3,000 4,000 5,000 7,000แล้วพี่น้องเอ้ยคุณยายทองมาอยู่เมืองไทยเราได้7,000เราบ่ได้เฮ็ดหยังหวยเราก็บ่ได้ซื้อเหล้าเราก็บ่กิน เราสิเฮ็ดบุญแต่ว่าเราก็บ่ได้หนักเฮ็ดดอกพี่น้องคือเฮ็ดเพราะว่าแม่เอมม่าเคยบอกแล้วว่าบ่ว่าจะเป็นอยู่บ้านเจ้าของอยู่วัดเจ้าของหรือว่าอยู่วัดอื่นเฮ็ดให้สมมาพาควรบ่แม่นว่าเฮ็ดสมมาพาควรหลายๆเฮ็ดหมายถึงว่าให้เบิ่งเจ้าของว่าเจ้าของเดือดร้อนน่ะบ่พี่น้องบ่แม่นว่าเฮ็ดจนเบิดตักเด้ยายจังซี่น่ะลูกบ่สนับสนุนก็เคยว่าบ่แม่ก็รู้อยู่แม่ก็บ่ได้เฮ็ดหลายก็เฮ็ดตามสมควรอีหยังแหละจากที่จอบๆเบิ่งแม่ ลักถามญาติเบิ่งแหน่เนาะ <laughs> ว่าเลาเป็นจั่งใดยายทองมาเลาเฮ็ดอันบุญเฮ็ดหยังก็โอเคพี่น้องจากที่รู้มาเลาก็เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดตามแบบกำลังเจ้าของนะพี่น้องบ่ว่าบ่แม่นเฮ็ดว่าจนแบบว่าเจ้าของบ่เหลือแล้วเจ้าของบาปเจ้าของบ่เหลือแล้วบ่มีแนวกินอดอยากนี่บาปซะว่าบาปเด้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้เจ้าของอดเจ้าของอยากแม่นบ่นั่นล่ะเลาก็เลยเฮ็ดแบบพอดีนี่ล่ะมาถึงว่าก็เฮ็ดแบบพอดีถามว่าเลามีเงินฝากบ่เลาก็มีน้อยหนึ่งพี่น้องบ่ได้ตั๋วดอกเพราะว่าคันบอกว่าบ่มีเงินฝากให้เจ้าก็บ่เชื่อเนาะเพราะว่าเลาก็สิไปใช้เงินเดือนเรา7,000เนาะ7,000กว่าซะถามว่าเป็นหยังเอ้าแล้วได้เบิดเลยติ7,000แล้วบ่ได้เป็นหยังบ่ก็แม่เอมม่าสิบอกว่าแม่เอมม่าให้เดือนละ3,000หรือ3,000กว่าน่ะ เป็นหยังต้องบอกว่า3,000หรือ3,000กว่าเพราะว่าค่าไฟนี่แม่เอมม่านี่จ่ายให้คุณยายทองมาเด้เพิ่นน่ะมาอยู่บ้านแม่เอมม่าเพิ่นน่ะมีบ้านของเพิ่นอยู่เป็นที่ดินที่แม่เอมม่าซื้อไว้เป็นมูลของมาล้างพอคือไปซื้อเอามูลน่ะแหมพี่น้องคือพอเดสมอลเล่ไปหลายปีแล้วก็เลยไปซื้อเอามูลตรงนั้นน่ะแหมจากน้องชายจากอ่าวเนาะจากน้องชายของพ่อนั่นล่ะเพิ่นก็เลยไปปลูกบ้านปลูกกระท่อมน้อยอยู่หั่นบัดนี้ซุมื้อนี่ยาเสพติดนะพี่น้องมันหลายเนาะแถวหมู่บ้านแม่เอมม่าก็หลายเด็กน้อยแบบว่าอยู่ป.4 ป.5 ก็เริ่มเอาแล้วพวกยาบ้ายาหยังพี่น้องลูกก็เลยบ่ให้อยู่บัดนี้หั่นพวกอันลูกอยู่ทางบ้านบ่ให้เราอยู่ถึงมันจะใกล้บ้านคนก็จริงแต่ว่ามันก็เป็นตีนบ้านน่ะแหมพี่น้อง ตีนบ้านก็เลยว่าโอ๊ยเกิดว่ามันเป็นหยังมากลางคืนบ่มีไผรู้ได้ยายก็เลยให้เรามาอยู่บ้านแม่เอมม่า ก็เลยให้คุณยายทองมามาอยู่บ้านเอมม่าแม่เอมม่าท่านั่นล่ะหมายถึงว่ามาอยู่เลยนั่นล่ะวันนี้แม่เอมม่าก็เลยแบบว่าเรามาอยู่บ้านให้ก็เลยเสียค่าไฟให้แม่ ค่าไฟค่าน้ำรวมกันพร้อมแม่เอมม่าก็บ่รู้นะว่ารวมกันพร้อมบ่ ที่คิดว่ารวมกันพร้อมแล้วเพราะว่าแม่เอมม่าให้พี่สาวคนใหญ่เนี่ยส่งบิลมาเลย หมายถึงว่าบ่ได้ส่งบิลดอกเพราะว่าเชื่อใจพี่สาวคนใหญ่ ให้เพิ่นประมาณบอกมาเลยว่าค่าไฟเท่าใดอย่างแต่ว่าเพิ่นก็แบบว่ารวบรวมบิลส่งแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้แม่เอมม่าเบิ่งนะว่าเดือนค่าไฟเดือนนั้นเดือนนี้เด้อเท่านั้นเท่านี้แล้วก็ส่งมาให้เบิ่งรวมแล้วน่ะเฉพาะค่าไฟเบิ่งเด้อแม่เอมม่าจะเว้าบัดให้เจ้าฟังให้เจ้าสิฮ้องวู้เลย เราอยู่ผู้เดียวพี่น้อง แต่ว่าค่าน้ำค่าไฟเราหั่นบ่รู้ว่าเฉพาะค่าไฟบ่เด้อบ่มั่นใจ600กว่า700กว่าบัดนี้พี่น้องแต่ละเดือนคุณยายทองมาน่ะ จักมันเราใช้อิหยังพี่น้องก็บ่ได้ว่าเลาดอกพี่น้อง เพราะว่าผู้เฒ่าเนาะอันไหนเพิ่นมีความสุขก็อย่าเพิ่นเพียงแต่ว่าอย่าเปิดแอร์ถิ้มไว้เท่านั้นแหละ เออเพราะว่าห้องนอนแม่อาม่าก็เดี๋ยวนี้ผู้ใดก็ส่วนมากเขาเจ้าก็ติดแอร์แล้วเนาะเพราะว่ามันร้อนแรงเมืองไทยน่ะก็ให้เลาเปิดนอนเปิดหยังแต่ว่าห้องรับแขกน่ะแม่อาม่าบ่ได้ให้เปิดบ่ได้ให้เปิด เดือนหนึ่งก็600กว่า700กว่าแม่อาม่าก็เป็นคนจ่ายนี่แหละแม่อาม่าก็เลยบอกว่าให้แม่เดือนละ3,000 3,000กว่า ก็แม่นจั่งซี้แหมพี่น้องก็เลยได้เว้าประมาณนี้แหละ ก็คือให้แม่ใช้อยู่เด้อจ้าบัดเทื่อนี้หั้นที่แม่เอมม่าบอกว่าปีหนึ่งให้3ครั้งแม่นบ่พี่น้องปีใหม่ เรือไปแล้ว เหลือแต่อันขาวๆปีใหม่สงกรานต์วันแม่แม่นบ่บัดนี้หั้นแม่เอมม่าเพิ่มให้เป็น12,000แล้วเดะพี่น้องหาก่อนเพิ่มให้12,000หว่างเดือนที่แล้วหรือเดือนก่อนแหละพี่น้องถามว่าเป็นหยัง10,000 บาทจั่งเพิ่มมาเป็น12,000เพราะว่าลางเทื่อแม่เอมม่านี่เพิ่นจะคุณยายทองมาเพิ่นอยากไปเฮ็ดบุญหั้นบุญนี่นะแม่เอมม่าก็บอกว่ายายตรงเดี๋ยวนี้เจ้าเฮ็ดบุญไสแหน่ข้อยฝากเฮ็ดบุญนำแหน่เด้อลางเทื่อแบบว่ามีบุญบ้าน นั่นบ้านนี้พระหรือว่าเจ้าอาวาสบ่รึเรียกแหมเพิ่นว่าโอ๊ย ยายทองมา อั่นบ่อยากสร้างโบสถ์นำบ่บ่อยากเฮ็ดกุฏิเฮ็ดหั้นนำบ่จั่งซี้เพิ่นก็ถามว่าเข็มโตบ่อยากเฮ็ดนำบ่บัดนี้แม่เอมม่าก็บอกว่าไปถามเอาเงินนำเจ๊วอนเด้อพี่สาวคนใหญ่เนาะบอกว่าเฮ็ด500เด้อยายไปเอาเงินข้อยนี่แหละนำเลาน่ะมีอยู่ให้เลาอั่นกดมาให้แม่ก็บ่กล้าไปเดะยายโทรมาเลาก็บ่กล้าไปเพราะหยังเพราะว่าพี่สาวคนใหญ่นี่พี่น้องบ่แม่นว่าเลาขี้ถี่เลาบ่อยากเฮ็ดบุญบ่แม่นเลาอยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าเลาบอกว่าเฮ็ดน่ะอย่าเฮ็ดหลายเฮ็ด100 200ก็พอสมมุติว่าแม่เอมม่าบอก500แม่นบ่เลาก็สิเฮ็ดบ่เลาก็ว่าเฮ็ด100 200ก็พอเพราะหยังบุญนี่มันมาเรื่อยๆเลาว่าจักหน่อยก็ได้เฮ็ดอีกเลาว่าจั่งซี้แหม <laughs> บัดนี้ยายทองมาเลาก็บ่กล้าไปเว้ากับลูกผู้ใหญ่จั่งซี้นะแม่เลาก็เว้าให้ฟังดูแม่ก็บ่กล้าโตบอกไปหั้นแม่ก็บ่ไปว่าซั้นเออแม่โตบอกให้แม่ไปเอาแม่ก็บ่ไปคือจั่งสมมุติว่าแม่เอมม่าบอกว่าเอ้ยอั่นเจ้ เอาเงิน500ให้คุณแม่แหน่เด้อสิแม่นเลาบ่กล้ามาถามนำเจ้าดอกว่าซั้นให้เจ้าเอาไปให้เพิ่นใส่ซอง อันวัดบ้านนั้นบ้านนี้ให้ข้อยแหน่500เพราะอยู่ทางนี้ข้อยบ่ค่อยได้เฮ็ดบุญนั่นเลาก็ว่าเฮ้ยใส่จัก100 200ก็พอก็ความคือเก่าน่ะแหมพี่น้องแม่เอมม่าก็เลยตัดปัญหาว่าให้คุณยายทองมาเดือนละ12,000อีก2,000ก็แล้วแต่เลาสิไปเฮ็ดบุญก็บ่แม่นเฮ็ดตึ้มเดียวเดะพี่น้องก็เป็นทยอยไปเฮ็ดหม้องนั้นแหน่หม้องนี้แหน่จั่งซี้นะก็สินั่นล่ะแต่ว่าเลาเฮ็ดเลาว่าเลาเฮ็ดบุญยามใดก็เป็นตาได้บุญได้บุญพี่น้อง เลาอวยพรอวยหยังให้ลูกตลอดเดะยายอั่น อันท้องม้าน่ะอวยพรว่าเข็มเอ้ยได้บุญได้หยังนะแม่หลอกซื้อออกเสียงนั่นเดือก็ออกฮอดซื้อลูกเขยฝรั่งมาได้พี่น้อง ออกฮอดซื้อลูกเขยฝรั่งนะอูเวฮูแอมซิเนตพุ่นเด้เพิ่นรู้จักพร้อมมาเอาบุญนะแม่เด้ออยู่ทางเมืองนอกเมืองนาก็ได้เพิ่นก็ว่าตัวแม่ก็ได้ <laughs> นะพี่น้องเขาเจ้าเห็นเรือใหญ่บ่เด่นไปจอดสงบนิ่งอยู่พุ่นเด้เนี่ยอยู่หม่องโรงงานอันที่คุณอันสายเฮ็ดงานไปจอดอยู่นิ่งแล้วฮอดแล้วบัดนี้ก็รอได้พี่น้องมีผู้บ่าวฟิลิปปินส์เด้ในเรือลำนั้นเขาเจ้าก็มาขนกินขนสินค้าขึ้นกลางคืนจากโรงงานเขามาใส่เรือจากโรงงานมาใส่เรือพอแล้วๆได้เวลาบรรทุกเขาเจ้าก็จะบรรทุกข้ามจักไปทางใดแหละคันอยากรู้สิไปสืบสามีให้ฟังเด้อ <laughs> นั่นแหละจ้าเพิ่นก็อันนั่นแหละมันก็ไปจอดสนิทก็ไปอยู่หม่องนั้นล่ะ ลาคลิปนี้ก็พอจะไม่ได้แหละนะพี่น้องบ่มีหยังดอกสิมาเว้าเรื่องอันแม่เพิ่นฟังซื่อๆว่าอันให้เงินเดือนเพิ่นจังใดให้เดือนเท่าใดอหย่างนี้แหละพี่น้อง อันขอบคุณอันทุกผู้ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังแรงใจให้แม่แอม่าหมู่ก็มาเป็นกำลังใจดีดีพี่น้องเอ้ยหมู่อยู่ทางนี้ก็ได้ย่องย่องซะก่อน หมู่ก็พยายามว่า เฮ็ดคอนเทนต์นั่นเฮ็ดคอนเทนต์นี่เด้อเข็มมึงคือบ่เฮ็ดอันนี้แน่พ่อแม่แอม่าก็บอกว่าคือพ่ออีหยังก็บอกในเด้อว่าสิเฮ็ดอีหยังแน่เพราะว่าแม่แอม่านี่เป็นคนคิดคอนเทนต์เก่งเก่งก็จริง แต่ว่าคนเฮามันก็บ่ได้เก่งทุกอย่างบ่ได้เก่งเสมอไปแม่แอม่าก็พยายามบอกหมู่เด้อว่าสูคิดคอนเทนต์อีหยังแน่ที่แบบว่าเราเห็นเป็นเรื่องปกติที่นอร์เวย์ที่ต่างประเทศ แต่ว่าบ้านเฮานี่มันแปลกมากบ่พี่น้องสูคือพ่ออีหยังสูก็บอกในเด้อพอเว้ากับหมู่เว้ากูเว้ามึงเนาะ บอกว่าคือพ่อคอนเทนต์อีหยังก็บอกกันแน่เขาก็มาบอกได้ว่าเออมึงลองเฮ็ดอันนั้นมึงลองเฮ็ดอันนี้จังซี่แหมพี่น้องก็ได้คอนเทนต์ขึ้นมาใหม่ๆก็ขอบอันบุญขอบคุณหมู่หมู่อยู่ทางนี้หลายๆเด้อจ้าน้องนุ่งมันนั่นแหละเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้ายมันนั่นแหละเดี๋ยวเขาเจ้าก็มาบอกนะจ้านั่นล่ะแค่นี้แหละเนาะคลิปนี้นะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์คือกันกดติดตามกันเลยเด้อเจ้อ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ ถ้าไม่ชอบทั้งไลค์ <laughs> ถ้าไม่ชอบทั้งกลุ่มถ้าไม่อยากกดทั้งไลค์ไม่อยากกดทั้งแชร์ ก็ต้องกดติดตามนะจ๊ะ แม่นบอ <laughs> สวัสดีจ้าบ๊ายบาย ชอบทายผู้บ่าวกัน เห็นแต่ข้างหลังผู้บ่าวก็ได้ เขาสิไปตกหมองที่แม่เอม่าเคยไปตกเอาปลาซาบะปลามัคคาแลนนั่นแหละแม่เอม่าเคยไปตกตอนนั้น หมองนั่นแหละ พุ่นให้เจ้าเบิ่งดูอีน้องกุ้งมันพาเด็กน้อยลงมาล่ะ มาหาแม่เอม่าว่าเจ้าอยู่ใส่ว่าสักห้วยกูอยู่ทะเลนี่แหล้วเนาะปัวกูรวยว่ามีทะเลส่วนตัวหลังบ้านนี่ดอก อัน หนูมาส่งโซเฟียที่ว่าโซเฟียจะนอนกับเอมม่านะว่าซั่นแต่ว่าผัวหนูไอ้สเตนน่ะมันอยากกินกาแฟกับเจ้าอ้าวผัวอยากกินกาแฟกันยากนะแม่เอมม่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เลยว่าเออมึงเอาไอ้เพทริกโซเฟียเอมม่าลงมาเล่นข้างล่างก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นไปกินกาแฟด้วยกันเลยพากันหอบขยงมาเลยพวกนั้นยังเสียงอย่างน้องแซวซายอยู่ ไปเฟียนู่นเอ็มม่าฮอดพุ่นแล้ว
เอา นี่คือแม่บ่าวนี่อยู่
ง่ายไปเล่นทั้งพุ่นหน่อยนึงพี่น้องก็จะได้กลับบ้าน
Ok, da skal ikke vi bli med på bildet.
เราจะไปโพสแกไง โพสแกไปได้อยู่
Ikke noe.
ก็นั่นแหละโพสแกเราจะไปกินร้านแมคโดนัลล์ ตอนนี้ไปไม่ได้ลูกต้องประหยัดตังค่ะไปบ่อย
Etterpå.
ไปบ่อยไม่ได้
ไปไหน
โอ้ยไม่มีไม่มี
Sa du hadde. Ja, når jeg sitter der oppe, da sa du at du hadde.
จ้างต่อทีละนาทีละ
ชั่วโมงละ ไป
Slutt, ikke mer nå.
เอาโอ้ย
Ikke mer i dag.
อยากเมื่อเล่นโทรศัพท์แล้วพี่น้องไอ้ลูกก็ได้
Ja!
ไป
Jokeren.
คุณซุ่มเหนือกลับมาตกปลาหมองเก่าอีกแล้ว
มันมีป่าให้จับนกก่อน
Jeg må ha den lang låt, da.
นั่งรถ
Ok.
นี่แม่ที่ซักให้ดอกสุดนั่น
จะทายตั้งหลังเหลียวพอตั้งหลังได้ไปแล้วงอนขึ้นมาแล้วเนาะ
เออ
งอนมาแล้ว
อันนี้มันตกลงมาจากหลังคานี่ หิมะเห็นไหมมันก็เลยเป็นคูคือคูคันแทนานี่
ฮะ ดูอื่นเชิญไหม
เท่ากับมีได้พี่น้องนั่น บ่รู้จะจังหวัดอื่นรู้จักเท่าจังหวัดบ้านแม่มาจังหวัดบึงกาฬ ลาบเท้าเอาเท้าไปลาบ <laughs> เท้าฝรั่ง ปาดบังเอ็มมาพี่น้อง ตัวจะจอย เอาบักเพชรทิกขี่หลัง <laughs> ตายมึงลุกมาขึ้นเลยเอ็มมาเมื่อแรงนี่นะ
ไหวไหม
มึงอยากเก่งมึงอย่าไปย่อง
มาเร็วๆอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมาหาน้ำกุ้งเลยเร็ว
มึงอย่าไปย่องว่าลูกกูเก่งนะ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย แก่ลอกคราบอีกแล้ว ไอ้กุ้งมันเก่งเด้ไอ้น้องกุ้งมันเกียบักแพทริกเกียลูกชายมันพุ่น บ่ปวดดอกเพื่อลูก ให้มันขี่หลังนี่แหละเนาะพี่น้องความรักของแม่น่ะเมื่อยก็ต้องเอาลูกขี่หลังคือเก่า
บุญนะ ไปเดี๋ยวนี้ ใช่ไหมเออ
Er du varm?
อืม
Jeg stå opp. Du må stå opp.
น้องเล่าเป็นกุ้งลุงไหม
Stå opp.
ถูกใจแม่มั้งค่ะ
Du må stå opp. Er litt sånn Du må stå opp.
ใคร
Du må stå
โอ้ป้าเข็มนี่เหรอ
opp. Ja.
จิกะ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  อากาศดี เสียงนกก็ร้องทุกทางร้องเพลงนกก็ได้
ไม่ลองเอาเอ็นนั่นน่ะมาปล่อย